และนี่คือต้นกอนะครับนะนี่คือลูกกอนะครับนี่คือต้นของมันนะครับนะก่อนที่เราจะขึ้นห้างนะพี่น้องนะ จะเอาผ้าขาวม้านะครับ แล้วก็มาพันพันแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับก่อนที่จะขึ้นห้างนั่งห้างนะครับ และนี่คือต้นกอนะครับนะให้เราทำแบบนี้ก่อนขึ้นห้างนั่งห้างนะครับนะ โยนครั้งแรกนะครับ โยนครั้งที่สอง เห็นไหมครับ ถ้ามันถึงตรงนั้นก็แสดงว่า เราต้องขึ้นไปข้างบนอีกนะครับนะทำห้างสูงๆกว่านี้นะครับ การโยนผ้าขาวม้านะครับเราก็วัดจากระยะที่เราโยนถึงนะครับเราก็เลื่อนให้มันขึ้นมาสูงกว่าไอ้ที่เราโยนนะครับนะ หลังจากที่เราได้โยนผ้าขาวม้าแล้วนะครับนะเราก็ได้รู้ว่าเราจะทำห้างสูงขนาดไหนนะครับเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับนะทำไมเราต้องโยนผ้าขาวม้านะครับก็เพราะว่านะครับเผื่อมีการ มาของสัตว์นะครับสิ่งที่เราคาดคิดไม่ถึงนะครับผมเรียนมาจากคนเฒ่าคนแก่นะครับเขาบอกว่าให้โยนผ้าขาวม้านะครับคือผ้าขาวม้าเราโยนสูงถึงไหนนะครับสัตว์มันจะโดดถึงเรานะครับเราก็ต้องทำห้างขึ้นไปให้มันสูงกว่าผ้าขาวม้าที่เราโยนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือว่ากลางคืนนะครับนะเราต้องทำห้างให้มันสูงกว่าที่เราโยนผ้าขาวม้านะครับทำให้มันสูงสูงกว่านะครับนะการที่เรานั่งห้างนะครับนะนี่ผมเรียนมาแบบนี้นะครับนะ อ่าส่วนอ่านายพรานคนไหนนะครับหรือเพื่อนคนไหนที่เรียนมาอีกแบบหนึ่งก็ไม่ว่ากันนะครับอันนี้คือสูตรของผมนะครับ การที่ไม่ได้โยนผ้าขาวม้าก่อนนะครับอ่าสิ่งที่เราไม่คาดคิดไม่คาดเห็นนะครับ แต่ว่าอ่าวันนั้นน่ะที่ผมไปนั่งห้างอ่ะอยู่ฝั่งลาวนะครับนะมันมากลางคืนนะครับสิ่งที่เราไม่อยากจะเจอนะครับวันนั้นมันก็เป็นแค่เสียงนะครับนะได้ยินแค่เสียงนะ เพื่อนๆคนไหนไม่เคยเดินป่านะครับเขาก็จะไม่เชื่อนะครับบางคนที่เคยเดินป่านะครับเขาก็จะเรียนหลักสูตรมาจากคนเฒ่าคนแก่นะครับเหมือนผมนะครับการโยนผ้าขาวม้านะครับผมเรียนมาจากคนแก่ที่เขาหัดให้นะครับไม่ว่าจากการหาผึ้งหาปลาหาอาหารทุกอย่างนะครับทุกอย่างต้องมีการเรียนรู้นะครับนะใครใครที่ไม่เคยประสบการณ์ที่ว่าเดินป่าเดินเขาหาที่พักนะครับไปคนเดียวหรือไปกับเพื่อนอะไรต่างๆนะครับนะความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องอาถรรพ์อะไรต่างๆนะครับสิ่งที่เราเข้าป่าเราต้องควรทำอะไรนะครับหรือไม่ควรทำอะไรหรือควรพูดอะไรนะครับหรือไม่ควรพูดนะครับนะสิ่งที่ทุกคนต้องเรียนรู้ก็คือจากนายพราน สืบทอดต่อทอดขึ้นมานะครับหรือเรียนรู้จาก คนแก่ นะครับนะที่เขามีประสบการณ์มากกว่าเรานะครับเราต้องเรียนรู้นะครับถ้าเกิดว่าเราชอบเดินป่านะครับนะครับนะก็เหมือนเราเดินมาเจอนะครับผลไม้ชนิดนี้นะครับเขาเรียกที่บ้านนะครับเขาเรียกหมากเอ็นอาร์นะครับนะผมจะนำมารับประทานให้ดูนะครับเนี่ย ผลไม้ชนิดนี้มันกินได้นะครับนี่คือต้นของมันนะครับ อืม อร่อยนะครับ กระหายน้ำแก้กระหายน้ำได้นะครับ